สวัสดีครับ เชนจากเพจ KamiGadget นะครับ เพื่อนๆหลายคนได้โดรนตัวนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดตัวเครื่องนะครับ เปิดเหมือน ดี เจ ไอ เลยครับ สองทีสั้นยาวนะครับ รีโมทก็เหมือนกันครับ สั้นแล้วก็ยาวครับ นะครับ ตัวลำก็เหมือนกันนะครับ สั้นยาวครับ สั้นแล้วก็ยาว เดี๋ยวก็รีโมทเขาจะ calibrate ตัวเองนะครับ เหมือนของ ดี เจ ไอ เลยนะครับ มือถือมาต่อกับตัวรีโมทแบบนี้นะครับ เข้าที่แอปของ Xiaomi นี่นะครับ โดยที่สแกนที่หน้ากล่องนะครับ เอสแกนที่ข้างในกล่องพอเปิดมาจะมีมี คิว อาร์ code อยู่ก็สแกนติดตั้งได้เลย แล้วก็สมัครเหมือนของ ดี เจ ไอ ครับ สมัครใช้อีเมล แล้วก็ password ใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปเขาให้อ่า enter ที่ device เห็นไหมครับ ตัวนี้คือตัวดำๆนะครับ แตะเข้าไปนะครับ หน้าจอก็จะมาแล้วนะครับ แบบนี้ ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ว่าหน้าจอเนี่ยมันอธิบายอะไรเราบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือความสูงนะครับ ความไกลนะครับ ตัวนี้คือความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสถานะของโดรนว่ามีมีฐานะที่ จี พี เอส พร้อมบินหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะที่ที่จะมีเป็นตัวดาวเทียมตัวนี้นะครับ จะต้องเป็นสีขาวก่อนนะครับ ถึงจะพร้อมบินนะฮะพอเป็นสีขาวปุ๊บตัวนี้บอกว่า ready to go จี พี เอส นะครับ พร้อมบินเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสัญญาณความแรงนะครับของทั้งภาพแล้วก็ตัวการบังคับนะครับ ให้เราดูในนี้นะครับ ตัวนี้คือเป็นค่าของแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าให้เขาบินกลับมาในกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แต่ว่าในในเครื่องเนี่ยเขาจะตั้งมาให้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้บินกลับนะครับ ตัวนี้บินกลับ auto นะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นการตั้งค่านะฮะ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของพวกกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับโหมดนะครับ ปรับโหมดเป็นถ่ายภาพจะเป็นสีขาวนะครับ ปรับอีกทีหนึ่งก็จะเป็นสีแดงคือถ่ายวิดีโอ ข้างล่างนี้คือการดูภาพที่เราเคยบินมาแล้วนะครับ ที่เราถ่ายถ่ายไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มของขวาสุดเนาะ เป็นฟังก์ชันครับ ในการเล่นโดรนตัวนี้นะครับ ก็คือมีเยอะเลยนะครับ มีเยอะกว่ามินิสองเยอะนะครับ มีทั้งตัว Orbit มีทั้งตัว Active Track ต่างๆ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูในเรื่องของฟังก์ชันลึกๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะให้เพื่อการขึ้นบินได้นะครับ ตัวนี้เป็น Auto Take Off นะครับ ถ้าอยู่ในบ้านนะครับ เราอย่าเพิ่งใส่ใบพัดนะฮะ อย่างนี้ก่อนนะครับ เป็นหลักการของการเล่นโดรนทุกชนิดอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ เป็นของกล้องนะครับ เป็นค่า ค่าแสงค่าอะไรของกล้องต่างๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกทีนะครับ ตรงนี้เป็นแผนที่นะนี่ตรงนี้เป็นแผนที่ นะครับ แตะเข้าไปก็จะเห็นตัวลำของเรานะครับ แล้วก็เวลามันบินไปไหนก็จะเห็นนะครับ โอเค หลักๆก็คือ ในการเล่นนะครับ หน้าจอจะอธิบาย บอกสถานะของตัวโดรนที่บินขึ้นไปประมาณนี้นะครับนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นผลักไปทางซ้ายเนี่ยจะเป็นโหมดของ จี พี เอส นะครับ ถ้าผลักไปทางขวานะครับ เป็นรูปบ้านเนอะเอาไว้บินในบ้านนะครับ ตัวนี้จะไม่มี จี พี เอส จะไหลนะ จาก มันตัวใต้ท้องของของลำนี้มันมี vision อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันต้องบินในแสงที่ สว่างนะครับ ถ้าเกิดว่าแสงไม่พอเนี่ยมันทำให้โดรนไหลนะครับ แล้วตัวค่อนข้างใหญ่ แนะนำบินนอกบ้านก่อนก่อนดีกว่านะครับ สำหรับมือใหม่นะ ถ้ามือเก่าๆแล้วก็บินในบ้านน่าจะโอเคห้องให้กว้างนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าใบพัดตัวลำค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ สถานะของแบตเตอรี่ของตัวรีโมทนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่จะต้อง ตั้งค่าก่อนขึ้นบินเลยนะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงจากนี้นะครับ เรามาดูการตั้งค่าอันแรกเลยนะครับ อ่านี่ครับ เขาบอกว่า limit of flight distance นะครับ ก็คือ การบินไกลนะครับ ให้ไกลเท่าไหร่มองเห็นไหมครับ นะครับ ตัวนี้เป็น no limit ไปเลยครับ คลื่นจะได้ออกไปแรงๆนะครับ ต่อไปเป็นความสูงนะครับ limit of flight height นะครับ ก็คือตัวนี้ตั้งได้ แตะเข้าไปตั้งนะครับ ตามกฎหมายแล้วต้องบินไม่เกิน เก้าสิบ เมตรนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วสมมุติว่าผมตั้งปุ๊บใช่ไหมฮะ พอตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ หมด เก้าสิบ เมตรนะครับอ๋อเกินไปหน่อยนึง ละเอียดมากนะครับ ตัวนี้มัน เก้าสิบจุดสองจุดสาม ก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมตั้งไว้ที่ ที่ แปดสิบ เมตรนะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นตัวนี้ไหมฮะ ถ้าเกิดเราไม่ไม่ติ๊กตรงขีดถูกตัวเนี้ย พอเปิดเครื่องปิดเครื่องครั้งหน้ามา มันก็จะเป็นเป็นค่าที่โรงงานตั้งมาให้ ซึ่งประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราต้องล็อกด้วยโดยการติ๊กถูก อย่างนี้นะครับ ค่านี้จะล็อกไว้อย่างนี้ตลอดเวลานะครับจนกว่าเราจะมาเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปนะครับ การกลับบ้านตัวนี้ครับ การกลับบ้าน High of อาร์ ที เอส นะครับ ก็คือการกลับ อาร์ ที เอส คือ Return Home เนาะ เวลาให้โดรนกลับบ้านเนี่ย ระยะความสูงอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับ จะต้องตั้งไว้ที่ ผมตั้งนะ ถ้าเกิดว่าบินในท้องที่ปกตินะครับ ไม่มีตึกสูงหรือว่าไม่มี ทิวไม้สูงๆ ก็ประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า เมตรก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่เราสามารถที่จะปรับค่าได้เหมือนกันนะครับ กลับได้ กี่เมตรก็ได้ แต่ก็ไม่แนะนำให้สูงมากนะครับ เพราะมันเปลืองพลังงานบินขึ้นไปนะครับ เหมือนกันครับ พอตั้งเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มล็อก แบบนี้นะครับ โอเค นะครับ ตั้งค่าเท่านี้ก่อนนะครับในการขึ้นบินนะครับ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในการรีวิวฉบับเต็มนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับของโดรนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะ มองเห็นไหม ตัวนี้นะครับ อุ้ย โดรน ตัวนี้นะครับ ถ้ามัน fail เนี่ย ถ้าโดรนมันหลุดหลุดสัญญาณนะครับ ฟังก์ชันนี้มีความสำคัญมากนะฮะ ถ้า เป็นการหลุดสัญญาณเนี่ย ควรจะตั้งค่าเขายังไง คือโดรนจะทำตัวยังไง ถ้าหลุดสัญญาณนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมี จะมีการลอยอยู่เฉยๆนะครับ อันกลางคือ landing เลยนะครับ คือจอดตรงนั้นเลย สมมุติว่าบินไป สอง กิโลแล้ว เกิดหลุดสัญญาณมันลงเลยนะอันนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดหลุดสัญญาณแล้วจะบินนิ่งๆลอยอยู่บนฟ้านะครับ จนกว่าจะต่อกับรีโมทได้นะครับ แต่ค่าที่เขาตั้งมาจากโรงงานก็คือตัวนี้ครับ อาร์ ที เอส คือเมื่อหลุดสัญญาณแล้วนะครับ เมื่อหลุดสัญญาณแล้วโดรนจะทำการกลับบ้าน ทุกครั้งก่อนเข้าก่อนจะขึ้นบินนะครับ ให้มาเช็คตรงนี้นะว่า ว่ามันอยู่ที่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ เพราะมันจะได้กลับบ้านนะครับ สองตัวนี้ใช้กัน ต่างสถานที่การบินนะครับ อย่างเช่น ถ้าบินบนบกปกติ normal ของเราเลยคือตรงนี้นะครับ อาร์ ที เอส คือ return home นะ ถ้าหลุดสัญญาณ landing นี่คือบินในร่มครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านแบบนี้ครับ เนี่ยโดรนเขารับ จี พี เอส ได้นะ มีมีหลังคาอยู่ข้างบน ถ้าเกิดหลุดสัญญาณปุ๊บ มันจะดีดไปที่ สามสิบ เมตร สามสิบห้า เมตรที่เราตั้งไว้นะครับ เพราะแล้วถ้าเกิดบินในบ้านเราต้องใช้คำว่า landing ตัวนี้นะครับ ให้มันค่อยๆลง พอหลุดสัญญาณปุ๊บมันค่อยจอดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้เล่นบนเรือนะครับ หลักการใช้ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าครับผม ก่อนขึ้นบินให้ตั้งค่าประมาณนี้นะครับ ขึ้นบินลองซ้อมมือกันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวฟังก์ชัน รายละเอียดยิบย่อยยังไง เดี๋ยวผมทำเป็นรีวิวเต็มไปให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ บินให้สนุกนะครับอ้อลืมนิดนึง เวลาที่ ใส่ใบนะครับ สังเกตดีๆนะ ใบนะครับจะมีสองชนิดนะครับ ใบจะมีเป็น เป็นขีด กับไม่มีขีดนะครับ เวลาใส่ต้องใส่ให้ถูกข้างนะครับ โดรนเองก็จะมีขาที่มีขีด แบบนี้นะครับ กับ ไม่มีขีด นะครับ โดรนที่ฝั่งที่ไม่มีขีดก็ใส่ใบที่ไม่มีขีดนะครับ ฝั่งที่มีขีดตรงนี้นะครับ ก็ใส่ใบที่มีขีดนะครับ การใส่ตัวนี้ง่ายแล้วนะครับ เหมือน Mavic Air สอง เลยนะครับ มันเป็นสปริงนะครับ เรา มองเห็นไหมเรากดลงไปนะครับ ใส่เข้าไปในร่องนะครับ กดลงไป พอมันยุบปุ๊บเราก็หมุน นะครับ หมุนตัวมอเตอร์นะครับ แล้วมันจะล็อกแบบนี้ ไม่หลุดแล้วนะครับนะครับให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ใส่ลงไป พอกดลงไปปุ๊บก็หมุนมอเตอร์ให้มันล็อกนะครับ ถ้าเกิดหมุนผิดทางมันจะไม่ล็อก มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ มันเด้งปึ๊กขึ้นมาอย่างนี้ ต้องหมุนให้มันล็อก โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะขึ้นบินนะครับ จี พี เอส จะต้องมาแล้วนะครับ ตัว Home ต้องมาแล้วตัวนี้สีแดงๆเป็นตัวบ้านนะครับเขาเรียกว่า Home Point นะครับ จะต้อง ต้องให้ขึ้นก่อนนะ แล้วค่อยบินนะครับ เวลาขึ้นบินนะครับทำได้อยู่ สองวิธีนะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ ขึ้นบินเป็น Auto Take Off นะครับ ตัวนี้นะ กดเข้าไปจะเป็น Auto Take Off นะครับ มันจะบินขึ้นไปประมาณ สี่ เมตร นะครับ ถ้าเป็น ดี เจ ไอ เขาขึ้นเมตรยี่สิบ ตัวนี้ขึ้นประมาณ สี่ เมตรนะครับ แต่ในขณะขึ้นนะครับ ถ้ามันสูงไปเราสามารถที่จะดัน stick ลงมานิดนึงให้เขาให้เขาหยุดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดปล่อยเขาขึ้นเลยตาม auto ของเขาเนี่ยคือประมาณ สี่ เมตรนะครับ ตัวนี้นะ เวลาที่จะลงนะครับ ถ้าเกิดเราบินบินอยู่นะครับ แล้วจะ return home มาตรงเนี้ยครับ มันจะเปลี่ยนนะครับจาก auto take off เป็น return home ให้เรากดตรงนี้ก็ได้ นะครับผม กดตรงนี้นะ หรือนะครับ การสตาร์ทแบบ manual ปิดระบบแบบ manual นะครับ ก็คือการ ทำเป็นรูปตัว V แบบนี้ มอเตอร์จะทำงานแต่จะไม่ขึ้นบินนะครับ มอเตอร์ก็จะทำมอเตอร์ก็จะทำงานแต่ไม่แต่ไม่ขึ้นบินจนกว่าเราจะดัน stick ขึ้นไป นะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาจับได้ว่าเรายังไม่ใส่ใบนะครับ เขาก็จะหยุด ถ้าใส่ไปปุ๊บเมื่อกี้พอสตาร์ทแล้วนะครับ พอสตาร์ทงี้ปุ๊บ เราดันเราดันขึ้นไปปุ๊บเขาก็จะบินขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ เขาจับได้ว่าไม่ใส่ใบอะดับอีกแล้ว ปลอดภัยนะ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะนะครับ แล้วเวลาที่สมมุติว่าพอเราสตาร์ทมอเตอร์อย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าเราถ้าเราจะดับเองก็ทำเหมือนเดิมครับ แบบนี้ ก็ดับ นะครับ และส่วนของเวลาบินนะถ้าเราไม่ auto take off เอ้ยขอโทษ ถ้าไม่ไม่ auto return home กลับมาเนี่ย เราจะลงเองเราก็บังคับมาอยู่ข้างหน้าเรานะครับ บินโดรนก็ให้ห่างจากตัวประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับ แล้วค่อยดันลงนะครับ ดันลงถึงพื้นให้เขาลอยตัวจากพื้นประมาณสัก หนึ่งฟุตสำหรับรุ่นนี้นะ หนึ่งฟุตนะครับ แล้วค่อยกดลงให้สุดแล้วค้างเอาไว้ เขาจะลงถึงพื้นและดับเครื่องเอง เอาเข้าไป